โหมีหลายแบบเลยว่ะ อันไหนจะดีนะ สวัสดีครับเฮียครับ ช่วยแนะนำกระเป๋าเก็บความเย็นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยน้อง สวัสดีครับ พบกับผมอ้ำจาก Decathlon Rama สี่กับช่วงลองรีวิว นี้เราก็มาดูนะฮะว่ากระเป๋าเก็บความเย็นของ Decathlon เนี่ยมีรุ่นไหนกี่ลิตรใส่อะไรได้บ้างนะครับ ก็มาดูกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงโอ้โหมีมากมายหลายรุ่นจริงๆเลยตอนนี้มาพบกับใบแรกนะครับเจ้าตัวเล็กนี้สิบลิตรนะฮะ เป็นลักษณะของสะพายข้างนะครับ compact ใช้ง่ายราคาก็เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลย คราวนี้มาดูความจุของมันนะฮะ อ่า นี่ใส่น้ำได้สี่ขวดขวดละแปดร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ และเวลาไม่ใช้ สามารถ อ่ะพับเป็นเล็กๆอย่างนี้ได้เก็บได้สะดวกสบายมากครับใส่ร้อนใส่เย็นได้หมดอ่าตัวต่อไปนะฮะตัวที่สองเป็นเป้ขนาดสิบลิตรเหมือนกันแต่จะเป็นลักษณะของอ่าสะพายนี่นะครับแบบ backpack นะฮะ อ่าวัสดุดีขึ้นมาอีกหน่อยนะครับหนา เก็บความเย็นได้ความร้อนได้เหมือนเดิมแล้วก็ความจุสิบลิตรนี่สี่อันเหมือนเดิมนะครับแน่นๆแน่นๆใช้ง่ายนะครับตัวที่สามนี้โอเครุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะจริงจังตัวนี้ ขนาดยี่สิบลิตรนะครับความจุของมันเนี่ยโอ้โห บอกได้ว่าทั้งคืนนะฮะเก้าขวดกันไปเลยตัวนี้เก็บร้อนเก็บเย็นได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ความพิเศษของมันเนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือ มันพับเก็บได้โดยที่ไม่ต้องมีเอ่อ ไม่ต้องมีจุกปล่อยลมเลยนะฮะไม่เหมือนตัวอื่น นี่นะฮะจะมีจุกปล่อยลมอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็มาพบกับรุ่นสุดท้ายรุ่นใหญ่สุดนะครับซึ่งมาด้วยกันสองขนาดคือยี่สิบห้าลิตรและสามสิบห้าลิตรนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของเรานะฮะเก็บร้อนเก็บเย็นได้เหมือนเดิมแต่ว่าความจุนี่สิฮะ โอ้โห นี่ครับ สิบสองขวดกันไปเลยนะฮะแล้วตัวนี้ไม่ธรรมดา มาพร้อมที่กั้นความเย็นนะครับ เมื่อเราปึ๊บใส่เข้าไปอย่างนี้ นะฮะ ใส่เข้าไปข้างล่างเนี่ยจะเย็นกว่าเดิมแล้วข้างบนเนี่ยเราก็ยังแช่อาหารได้เหมือนเดิมนะฮะอาจจะกันอาอาหารมีกลิ่นกับน้ำดื่มได้นะครับตัวนี้สะดวกมากนะครับต่อไปก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งมีอยู่สองอย่างอย่างแรกนี่ก็คือ ไอซ์เจลนะครับก็คือเอาไปแช่เย็นก่อนไปแช่แข็งก็ได้นะใช้แทนน้ำแข็งจะไม่มีหยดน้ำ อ่าเนี่ยครับเราใส่ไปตรงนี้เลย นะครับ ใส่กี่ก้อนก็ได้สามก้อนก็ได้นะฮะ เพิ่มความเย็นให้มันก็ได้หรือว่าให้อาหารมันเสียช้าลงนานข้ามคืนก็ย่อมได้นะครับตัวนี้ ใช้ง่ายสะดวกมากนะฮะอันที่สองก็เป็นกระเป๋ากันน้ำนะมันไม่ใช่กระเป๋าเลยทีเดียวมันจะเป็นตัวรองข้างในนะครับกันน้ำซึมออกมานะฮะปกติกระเป๋าพวกนี้ เวลาน้ำแข็งละลายอะไรๆมันจะซึมออกมาได้ถ้ากลัวอ่ะกลัวเปื้อนรถเปื้อนอะไรนี่แหละครับ ใส่เข้ามา ปั๊บ นะมีที่เกี่ยวให้แล้วตัวนี้ ขนาดพอดีกันเลยนะฮะยี่สิบห้าลิตรตัวนี้ อืม นี่ ไม่ต้องกลัวน้ำแข็งละลายแล้วตอนนี้ อ่าและนี่ก็เป็นทั้งหมดของกระเป๋าเก็บความเย็นของ Decathlon เรานะครับอ่าใช้ง่ายสะดวกสบายนะครับถ้าใครสนใจนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจเข้ามาที่ Decathlon Rama 4นะครับมาดูของจริงได้หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็สั่งได้ที่ decathlon ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แหมซื้อง่ายสบายไม่ต้องออกจากบ้านนะครับส่วนวันนี้ผมขอจบช่วงลองรีวิวเท่านี้นะครับไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ